โอทอปมาที่ไหนครับเนี่ย บอกที่โอทอปมาที่แม่น้ำอะไร
แม่น้ำจระเข้
แม่น้ำจระเข้ที่ไหนครับ
แม่น้ำจระเข้ปักเกต้า
โอ้ยมีแม่น้ำจระเข้ด้วยอากาศดีมาก เสียงดังไม่ได้ แม่น้ำจระเข้ใช่ไหม <laughs> เสียงดังเห็นไหมเนี่ย ทหารมาแล้ว ทหารจะจับนะ <laughs> ที่ไหนเนี่ย
จระเข้เที่ยว
จระเข้ที่ไหน อย่าไปครับอย่าไป แม่น้ำจระเข้อยู่ที่ไหนไปขึ้นสะพาน นี่สะพานอยู่ตรงนี้ไงสะพาน
ด้านจระเข้
ที่ หลัง
ไอ้ท่าน
ที่ว่าการอำเภอ ที่แม่ โอทอปทำงาน อากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้นานาพันธุ์ มีสะพานนี่
ผ่าน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกสะพานสะพานถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกสะพาน นี่แหละเขาเอิ้นภาษาอังกฤษว่าไงนะลูกภาษาอังกฤษอะ สะพาน พูดที่สะพาน
เห็นจระเข้
สะพานพูดที่ สะพาน
แผ่น
อืมถ้าภาษาอีสานว่าสะพาน ภาษาไทยสะพานภาษาอีสานว่า สะพาน สะพานเบาดู
ผ่าน
อืมสะพาน
ตายได้บัดที่นี่
ตายวัดที่นี่ตาย ตายวัดที่นี่ตาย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  อย่าไปนะลูก
เรียกแต่
โอ้ต้นบักเผา
พ่อมา
โอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแกป่าตัวเบ้อเร่อเลย ตุ๊กแกป่าตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวเท่าพี่ฟ้าใสอ่ะ โอ้โหดูงูสิ เห็นไหมนะ พญานาคเกี่ยวต้นไม้อยู่นะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเกี่ยวต้นไม้อยู่เนี่ยขึ้นไปนู่นน่ะ เลื้อยขึ้นไปนู่นเลยอ่ะจนสุดปลายเลยอ่ะ โอ้มา กันนั่นลิ้นไหมลิ้น ไหมไง มันมีคนกินเปียเล็ดเปียดวะ
เป็นตุ๊กแก อยู่ข้างต้นไม้
ครับ
เจ้านี่
โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูจระเข้
ต้นไม้นานาพันธุ์เต็มเลย
นี่
ที่พักข้าราชการข้างในโอ้โหร่มรื่นมาก ไม่ลงไปหรอกลูกไม่ใช่เขตของเราแล้วเห็นไหมทหารออกมาอีกแล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะทหารเดินมานู่นน่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานู่นน่ะ เนี่ยมันเป็นเขตของบ้านพักข้าราชการแล้ว
วิ่งหนี
ไม่ไปแล้วลูกเป็นเขตบ้านพักแล้ว มีแม่น้ำอเมซอนล้อมรอบเขตที่พัก ข้าราชการ
พญานาค
อย่างสวยงามร่มรื่นบรรยากาศโอ้ทะเลบัวแดงก็มีฝั่งตรงนู้น มีปลานานาพันธุ์มีปลาอะไรนะอเมซอนเหรอ แม่น้ำอเมซอนนี่มีปลาอะไรนะ
อืมจระเข้
มีปลาช่อนอเมซอน แล้วก็มีปลาคาบของใช่ไหม
นะครับ
อืมมีปลาคาบของด้วย มีปลากระดี่ไหมปลาขี้เดือดอ่ะ
ที่เดิด
ปลาขี้เดือดก็มี ใช่โอ้โหทหารมาเต็มเลย ทหารมาเต็มเลยเราไปนั่งศาลากันดีกว่าเร็วๆแล้วมีปลาอะไรนะปลาลูกคอกด้วยใช่ไหม
บอล
เออมีปลานานาพันธุ์เอาปิดคลิปให้พ่อหน่อยปิดคลิปก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยว สวัสดีครับอืมไป
วิ่งหนี
ออกมาที่ไหนครับเนี่ย บอกที่โอทอปมาที่แม่น้ำอะไร
แม่น้ำจระเข้
แม่น้ำจระเข้ที่ไหนครับ
แม่น้ำจระเข้สักกะด้า
โอ้ยมีแม่น้ำจระเข้ด้วยบรรยากาศดีมาก เสียงดังไม่ได้ แม่น้ำจระเข้ใช่ไหม <laughs> เสียงดังเห็นไหมเนี่ย ทหารมาแล้ว ทหารจะจับนะ <laughs> ที่ไหนเนี่ย
จระเข้ใช่เหรอ
จระเข้ที่ไหน อย่าไปครับอย่าไป แม่น้ำจระเข้อยู่ที่ไหนไปขึ้นสะพาน นี่สะพานอยู่ตรงนี้ไงสะพาน
ข้างจระเข้
ที่ หลัง
ข้าง
ที่ว่าการอำเภอ ที่แม่ โอทอปทำงาน อากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้นานาพันธุ์ มีสะพานนี่
ผ่าน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกสะพานสะพานถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกสะพาน นี่แหละเขาเอื้อนภาษาอังกฤษว่าไงนะลูกภาษาอังกฤษอะ สะพาน พูดที่สะพาน
วิ่งจระเข้
สะพานพูดที่ สะพาน
สะพาน
อืมถ้าภาษาอีสานว่าสะพาน ภาษาไทยสะพานภาษาอีสานว่า สะพาน สะพานเฝ้าดู
สะพาน
อืมสะพาน
ตายได้บัดที่นี่
ตายวัดที่นี่ตาย ตายวัดที่นี่ตาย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  อย่าไปนะลูก
เรียกแต่
โอ้ต้นบักเผา
อ้อนี่ อ้อมา
โอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแกป่าตัวเบ้อเร่อเลย ตุ๊กแกป่าตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวเท่าพี่ฟ้าใสอ่ะ โอ้โหดูงูสิ เห็นไหมเนี่ย พญานาคเคี้ยวต้นไม้อยู่นะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเคี้ยวต้นไม้อยู่เนี่ยขึ้นไปนู่นน่ะ เลื้อยขึ้นไปนู่นเลยอ่ะจนสุดปลายเลยอ่ะ โอ้มา กันนั่นลิ้นไหม้ลิ้น ไหม้ไง มันมีคนกินเปียเลียดเปียดวะ
เป็นตุ๊กแก อยู่บนต้นไม้
ครับ
เจ้านี่
โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูจระเข้
ต้นไม้นานาพันธุ์เต็มเลย
นี่
ที่พักข้าราชการข้างในโอ้โหร่มรื่นมาก ไม่ลงไปหรอกลูกไม่ใช่เขตของเราแล้วเห็นไหมทหารออกมาอีกแล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะทหารเดินมานู่นน่ะปุ๊บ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 มานู่นน่ะ เนี่ยมันเป็นเขตของบ้านพักข้าราชการแล้ว
วิ่งหนี
ไม่ไปแล้วลูกเป็นเขตบ้านพักแล้ว มีแม่น้ำอเมซอนล้อมรอบเขตที่พัก ข้าราชการ
หน้า
อย่างสวยงามร่มรื่นบรรยากาศโอ้ทะเลบัวแดงก็มีฝั่งตรงนู้น มีปลานานาพันธุ์มีปลาอะไรนะอเมซอนเหรอ แม่น้ำอเมซอนนี่มีปลาอะไรนะ
อืมจระเข้
มีปลาช่อนอเมซอน แล้วก็มีปลาคาบของใช่ไหม
ฮะครับ
อืมมีปลาคาบของด้วย มีปลากระดี่ไหมปลาขี้เดือดอ่ะ
มาที่เกิด
เออปลาขี้เดือดก็มี มีไทยโอ้โหทหารมาเต็มเลย ทหารมาเต็มเลยเราไปนั่งศาลากันดีกว่าเร็วๆแล้วมีปลาอะไรนะปลาลูกคอกด้วยใช่ไหม เออมีปลานานาพันธุ์เอาปิดคลิปให้พ่อหน่อยปิดคลิปก่อนสวัสดีครับก่อนเดี๋ยว สวัสดีครับอืม